สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส จัดงานสัมมนาเผยแพร่ผลการศึกษาและรับฟังความคิดเห็น เรื่องการศึกษาสถานการณ์ค่าใช้จ่ายในการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และพฤติกรรมการสูบของกลุ่มผู้สูบต่างๆในประเทศไทย ด้วยแบบจำลองทางเศรษฐมิติ ดอกเตอร์พรพัฒน์รอดโพทองบุญถนอม เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดการสัมมนาดังกล่าว พร้อมกล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญแก้ปัญหาบุหรี่อย่างจริงจัง เนื่องจากข้อมูลศึกษาพบว่าบุหรี่ไฟฟ้าคือประตูบานแรกที่เยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเริ่มสูบ ด้วยรูปลักษณ์และรสชาติที่เป็นกับดักทางความคิด ทำให้ผู้สูบเชื่อผิดๆว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่เป็นอันตราย
ค่ะจริงๆก็ทางรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะเรามีมาตรการหลายๆอย่างในการทั้งป้องกันแล้วก็ปราบปรามที่ผ่านมาในส่วนของการรณรงค์เนี่ยทางรัฐบาลโดยสสสร่วมกับสคบเองก็พยายามที่จะเดินสายไปยังโรงเรียนต่างๆให้ความรู้กับเยาวชนนะคะให้ชุดข้อมูลที่ถูกต้องในส่วนของการปราบปรามเองเราก็มีคณะทำงานที่ร่วมกับบูรณาการหลายหลายหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ อะไรเงี้ยนะคะศุลกากรก็มีการปราบปรามควบคู่กันด้วย
ขณะที่ดอกเตอร์นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมรองผู้จัดการสสสกล่าวว่า สสสได้สนับสนุนทีมวิจัยคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในการศึกษาวิจัย ผลการศึกษาแสดงให้เห็นถึงความท้าทายใหม่ๆ ที่พบว่าบุหรี่ไฟฟ้าเจาะกลุ่มเป้าหมายใหม่คือกลุ่มเยาวชน สิบห้าถึงยี่สิบ ปี เป็นผู้สูบถึง สี่สิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นผู้หญิง ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักที่ทำให้เข้าสู่วงการสูบคือรสชาติและกลิ่น ภาพลักษณ์อุปกรณ์ รวมถึงการซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น ไลน์ และ เฟซบุ๊ก ได้ง่าย ด้านนางสาวรุ่งอรุณลิ้มลหพันธ์ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลัก สสส ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าหัวใจสำคัญของงานวิจัยครั้งนี้ คือการนำแบบจำลองทางเศรษฐมิติ และแนวคิดเศรษฐศาสตร์ พฤติกรรม มาช่วยวิเคราะห์ให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของรายได้ และแรงจูงใจที่แตกต่างในแต่ละกลุ่มประชากร ทั้งเยาวชน ผู้หญิง และกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส อย่างมีค่านิยมบุหรี่ไฟฟ้า
เราค่อนข้างจะมีความหวังและมีเป้าหมายนะคะ ที่จะต้องทำให้ทุกอย่างมันลดลง ทั้งกับกลุ่มเยาวชนหรือแม้กระทั่งกลุ่มวัยทำงานเองก็ตามค่ะ ซึ่งเป็นยังถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ของการใช้บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ แล้วเราก็เชื่อว่าเทรนด์แนวโน้มเนี่ยมันอาจจะไปควบคู่กับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเช่นกัน ที่ในเทรนด์ทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างลดลงเรื่อยๆ การใช้ทั้งบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันมีแนวโน้มในการใช้ในรายครั้งเนี่ยปริมาณน้อยลง เพื่อเพื่ออาจจะคำนึงถึงสุขภาพมากขึ้น เทรนด์มาลักษณะนี้แล้วเราเชื่อว่าสังคมไทยต้องเป็นแบบนั้นด้วยเช่นกันค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วศินทร์ ศิวสฤษดิ์หัวหน้าโครงการวิจัยได้ให้ข้อมูลว่าการศึกษาครั้งนี้เก็บตัวอย่างจากกลุ่มผู้สูบบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าในไทย ห้าพันเจ็ดสิบสอง คน ทั้งเพศชาย เพศหญิง แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี กระจายทุกภาคของไทยรวม สิบเก้า จังหวัด มีการวิเคราะห์เชิงลึกทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม ทำให้ค้นพบอคติทางพฤติกรรมที่เป็นอุปสรรคต่อการเลิกคือ หนึ่ง อคติชอบปัจจุบันที่ผู้สูบส่วนใหญ่เห็นแก่ความสุขเล็กน้อยในวันนี้มากกว่าสุขภาพที่ดีในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า โดยเฉพาะกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส สอง ปัญหาการมองแคบ ผู้สูบส่วนใหญ่ เจ็ดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เคยคิดยอดรวมที่เสียไปกับการสูบตลอดชีวิต ทำให้ไม่รู้สึกถึงภาระทางการเงินที่แท้จริง สาม กลัวความสูญเสีย ผู้สูบรู้สึกเป็นทุกข์จากการไม่ได้สูบถึง สองจุดห้า เท่า ทำให้การตัดสินใจเลิกบุหรี่ทำได้ยาก ซึ่งพบมากที่สุดในกลุ่มเยาวชน
ต้องบอกว่าโครงการแรกที่ทำคือโครงการปีที่แล้ว คือโครงการที่เข้าไปดูเรื่องบุหรี่ในครัวเรือนนะครับเราก็เชื่อว่า role model ก็คือคนที่อยู่ในครัวเรือนเนี่ยจะส่งผลต่อพฤติกรรมอ่าแล้วมันก็จริง เพราะว่าพอมาโครงการนี้เราไปถามกลุ่มนิสิตนักศึกษานะครับสิ่งที่เจอนิสิตคนหนึ่งบอกว่าเหตุผลที่ผมเริ่มสูบเป็นเพราะว่าพ่อเคยเขียนจดหมายให้เขาทุกปีเลย เขียนลงมาว่าพ่อจะหยุดสูบให้ลูก แล้วเขาก็เอาจดหมายเนี้ยแล้วเขาก็ตั้งด้วยความหวังว่าปีนี้แหละพ่อเขาจะไม่สูบปรากฏว่าพ่อก็สูบต่อไปเรื่อยๆคราวนี้การที่พ่อสูบต่อไปเรื่อยๆมันก็มาถึงจนจุดหนึ่งพอเขาเริ่มเจอเพื่อนสูบเขาก็เลยตั้งคำถามว่าเมื่อพ่อยังทำให้กับเขาไม่ได้ทำไมเขาจะ ไม่สูบ อ่ะเขาก็เลยเข้าสู่กระบวนการสูบเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในในการรณรงค์นะครับใน ในมุมมองของตัวเองก็ยังเชื่อว่ายิ่งเราเริ่มรณรงค์ได้เร็วที่สุดนะครับเราจะสามารถทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยออกห่างหรือหนีไกลจากบุหรี่หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าได้นะครับ
อย่างไรก็ตามทีมวิจัยมีข้อเสนอเชิงนโยบายได้แก่ หนึ่ง ควรใช้มาตรการทางภาษีเพื่อเพิ่มราคาบุหรี่เนื่องจากเยาวชนมีความอ่อนไหวต่อราคาจะส่งผลให้ลดปริมาณการสูบลงได้ สอง มุ่งเป้าหมายไปที่เยาวชนและบุหรี่ไฟฟ้าต้องมีการบังคับใช้กฎหมายและควบคุมช่องทางตลาดออนไลน์อย่างเข้มงวด สาม สื่อสารภาระทางการเงินระยะยาวควรเน้นย้ำถึงมูลค่าของการประหยัดในระยะยาวที่จะเกิดขึ้นหากเลิกสูบแทนการสื่อสารถึงภาระในปัจจุบันซึ่งผู้สูบส่วนใหญ่ไม่รู้สึกเป็นต้น